สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำอีกหนึ่งเมนูที่ไม่ใช้เตาอบ เมนูในวันนี้ขอเสนอ บัวหิมะ แป้งบาง ไส้ตุ้ม เนื้อขนมนุ่มนิ่มดีนะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำใบเตยมา สิบห้า ใบ ล้างให้สะอาดแล้วตัดเป็นชิ้นๆ ใส่ลงไปในเครื่องปั่น ใส่น้ำสะอาดลงไป สองร้อยสามสิบมิลลิลิตร ทำการปั่น ไม่อยากทำไส้เองใช้ไส้อื่นๆที่เขาวางขายกันทั่วไปตามท้องตลาดได้นะ เสร็จแล้วก็กรองเอาแต่ส่วนของน้ำใบเตยออกมาใช้ นำน้ำใบเตยที่ได้ตวงออกมา สองร้อยมิลลิลิตร ถ้าได้ไม่ถึง สองร้อยมิลลิลิตร เติมน้ำสะอาดเพิ่มลงไปได้ ตวงแล้วพักไว้ก่อน ถัดมาในส่วนของมันป้าใช้เป็นมันหวานญี่ปุ่น นำมันต้มในน้ำเดือดจนกระทั่งสุกนิ่ม ก่อนใส่มันลงไปต้มใส่เกลือลงไปเล็กน้อยด้วยนะจ๊ะ ล้างมันให้สะอาดต้มจนสุกนิ่ม ระยะเวลาที่ใช้ต้มขึ้นกับขนาดของหัวมัน วิธีดูว่ามันสุกนิ่มหรือยังก็ลองเอาส้อมหรือไม้จิ้มดูนะจ๊ะ นำมันที่ต้มจนนิ่มแล้วปอกเปลือก แล้วก็บี้หรือบดให้เละ บี้บี้บดบดผ่านกระชอนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ให้ได้มันบดออกมาทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ กรัม หรือ หนึ่งถ้วยตวงกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงนะคะ เสร็จแล้วพักในส่วนของมันไว้ก่อน นำน้ำใบเตย สองร้อยมิลลิลิตร ที่ตวงเตรียมไว้แล้ว เทลงไปในกระทะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ยี่สิบสี่ กรัม หรือ สองช้อนโต๊ะ ปริมาณน้ำตาลที่ใช้ขึ้นกับความหวานของมันด้วยค่ะ ยังไงลองปรับดูนะ เสร็จแล้วตามด้วยเกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แป้งข้าวเหนียว หนึ่งช้อนชา น้ำมันพืช สองช้อนโต๊ะ ใช้น้ำมันพืชอะไรก็ได้ คนคนบี้บี้ให้แป้งละลาย ใส่มัน สามร้อยสี่สิบ กรัมที่บดเตรียมไว้แล้วลงไป นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟ ช่วงแรกใช้ไฟกลางก่อนนะ คนคนบี้บี้ให้มันกระจายตัวด้วย หลังจากกวนไปสักพักส่วนผสมเริ่มร้อนเขาจะมีการปุดปุดปุดกระเด็นมาโดนเราได้นะคะ ดังนั้นตอนนี้แนะนำว่าให้รีแก๊สใช้เป็นไฟอ่อน กวนต่อไปเรื่อยๆ สังเกตดูค่ะ ส่วนผสมจะแห้งขึ้น ร่อนจากกระทะแล้วก็คนพอที่จะปั้นเป็นก้อนได้ วิธีดูว่าปั้นเป็นก้อนได้หรือยังนะคะ หลังจากส่วนผสมเนี่ยมีลักษณะประมาณนี้แล้ว ให้ลองตักส่วนผสมขึ้นมานิดนึง พักไว้สักครู่ให้พอคลายร้อน แล้วก็ลองคลึงเป็นก้อนกลมๆดูค่ะ ถ้าเขาสามารถอยู่ตัวเป็นทรงกลมๆแบบนี้ได้ก็ใช้ได้แล้วนะ เทลงภาชนะอีกหนึ่งใบพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้งาน อันนี้บอกไว้นิดนึงเผื่อมีคนสงสัยว่าเอ๊ะป้าถ้าไม่บี้มันผ่านกระชอนใส่เครื่องปั่นได้ไหม เอาทุกอย่างใส่ลงไปในเครื่องปั่นแล้วลองปั่นดูได้ค่ะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็จะแบบฝืดๆหน่อยนะ อาจจะต้องมีการช่วยเขี่ยช่วยเกลี่ยเป็นระยะค่ะ เนื่องจากว่าส่วนผสมค่อนข้างข้น หลังปั่นเสร็จก็กวนเหมือนเดิมเลยนะคะ สะดวกวิธีไหนก็ใช้วิธีนั้นเนาะ นำไส้ที่ได้แบ่งออกมาเป็นทั้งหมด สิบ ก้อน คลึงให้กลม อยากรู้ว่าน้ำหนักแต่ละก้อนต้องหนักเท่าไหร่แนะนำว่าให้นำไส้ที่กวนได้ชั่งน้ำหนักดู แล้วหารด้วย สิบ ก็จะได้น้ำหนักต่อไส้หนึ่งก้อนจ้า ที่บอกแบบนี้เพราะว่าการกวนไส้แต่ละรอบ น้ำหนักของไส้ที่ได้อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะ มันขึ้นอยู่กับว่าเรากวนแห้งมากแห้งน้อยแค่ไหนด้วย มาต่อที่การทำแป้งนวลหรือแป้งที่ใช้คลุกกับตัวขนมเพื่อไม่ให้ขนมติดมือติดพิมพ์ นำแป้งข้าวเหนียวมา หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ผัดแป้งข้าวเหนียวด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา หกถึงเจ็ด นาที นำแป้งที่ได้ถ่ายใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบแล้วพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนใช้งาน แป้งส่วนนี้จะเรียกว่าแป้งนวลนะ มาทำตัวแป้งที่ใช้ห่อไส้กันค่ะ ใช้แป้งข้าวเหนียว สี่สิบแปด กรัม หรือ หก ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า สามสิบสอง กรัม หรือ สี่ ช้อนโต๊ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ สามสิบสอง กรัม หรือ สี่ ช้อนโต๊ะ นมสด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มิลลิลิตร ใช้นมกล่องได้ นมขวดได้ นมโรงเรียนก็ได้ค่ะ นมข้นหวาน หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หรือ ยี่สิบ กรัม ใช้ยี่ห้อไหนก็ได้ คลิปนี้ป้าใช้ของทีพอตที่เป็นถุง ห้าร้อย กรัมค่ะ น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ คนจนกระทั่งแป้งทั้งหมดละลายไม่จับตัวเป็นก้อน เมื่อแป้งละลายดีแล้ว นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟอ่อน คนจนกระทั่งแป้งจับตัวเป็นก้อน ร่อนจากกระทะ แฉะแฉะแบบนี้ยังใช้ไม่ได้นะ พยายามกดกดแผ่แผ่แป้งเพื่อให้แป้งได้รับความร้อนอย่างทั่วถึง แป้งที่กวนได้ที่ควรจะต้องแห้งไม่แฉะ เพราะว่าถ้าแป้งแฉะเนี่ยตอนปั้นตอนขึ้นรูปมันจะปั้นยากขึ้นรูปยากเสียทรงง่าย คือถ้าแป้งแฉะเนี่ยเวลาไปกดในพิมพ์แล้วเอาออกมาตั้งทิ้งไว้สักครู่นะคะ เราจะเห็นเลยค่ะว่าแป้งเนี่ยย้วยเสียทรงง่าย ดังนั้นต้องกวนแป้งให้ได้ที่นะ ใจเย็นๆใช้ไฟอ่อนกวนไปเรื่อยๆ เมื่อได้แป้งที่แห้งปั้นได้แบบนี้แล้ว ถ่ายใส่ภาชนะอีกหนึ่งใบจากนั้นพักทิ้งไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนำไปปั้น หาอะไรคลุมแป้งไว้ด้วยนะ เพื่อไม่ให้แป้งแห้ง เมื่อแป้งเย็นสนิทแล้วก็นำไปห่อไส้ปั้นได้เลย ป้าป้าตัวแป้งตัวไส้ถ้ากวนเตรียมไว้ก่อนยังไม่ใช้งานได้ไหม ได้นะคะ เก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ ป้าทดลองเก็บมาหนึ่งคืน เช้ามาอีกหนึ่งวันลองใช้ดูใช้ได้อยู่นะ แป้งอาจจะดูแฉะขึ้นก็แก้ด้วยการโรยแป้งนวลเพิ่มในขณะที่ปั้น ในการแบ่งแป้งและปั้น นำแป้งนวลหรือแป้งข้าวเหนียวที่ผัดไว้โรยลงบนถาดหรือพื้นผิวที่เราจะใช้ทำงาน วางแป้งที่กวนเรียบร้อยแล้วลงไป โรยแป้งนวลหรือแป้งข้าวเหนียวผัดเพิ่มเพื่อไม่ให้แป้งติดมือ แบ่งแป้งที่ได้ออกเป็นสิบก้อน ปั้นแป้งแต่ละก้อนเป็นก้อนกลมๆเตรียมไว้ ถ้ามันติดมือก็โรยแป้งข้าวเหนียวผัดหรือแป้งนวลเพิ่มเอาเด้อ นำแป้งแต่ละก้อนมารีดให้แบนลง ไม้รีดโรยแป้งนวลด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวตัวแป้งขนมเนี่ยมันจะติดกับไม้ เมื่อรีดแป้งเสร็จเรียบร้อย นำไส้ขนมที่ปั้นเตรียมไว้วางลงไป จากนั้นห่อให้มิดชิดเลยนะ อย่าให้ไส้โผล่ออกมา คลึงแป้งให้เป็นก้อนกลมๆ ถ้าเมื่อไหร่แป้งติดมือโรยแป้งนวลเพิ่มเลยนะ เนี่ยค่ะ ปั้นเสร็จแล้วจริงๆแล้วเรียบร้อยกินได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีพิมพ์ พิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์นะจ๊ะ พิมพ์พวกนี้หาซื้อไม่ยากค่ะ ร้านวัตถุดิบเบเกอรี่มีขายหรือว่าสั่งออนไลน์ก็ได้ ใส่แผ่นที่เป็นลายลงไปแล้วล็อกให้แน่น โรยแป้งนวลลงไปในพิมพ์บางๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ขนมติดพิมพ์ ตัวขนมคลุกกับแป้งนวลเพิ่มก่อนใส่พิมพ์ด้วยก็ได้นะคะ จากนั้นนำขนมใส่ลงไปในพิมพ์กดให้แน่น กดแน่นดีแล้วก็ดันค่ะ นำขนมออกมา น่ารักมาก ถ้าอยากได้แป้งเป็นสีต่างๆ ก็แบ่งแป้งมาแล้วผสมสีผสมอาหารได้เลยตามชอบ ถ้ามันแฉะติดมืออย่าลืมโรยแป้งนวลเพิ่ม ถ้าอยากให้ขนมมีหลายๆสีในชิ้นเดียวกัน ก็นำเจ้าแป้งที่ผสมสีเนี่ยนะคะ มาแปะแปะแปะลงบนแป้งสีขาว จากนั้นก็รีดแป้ง รีดเสร็จแล้วก็วางไส้แล้วห่อเหมือนเดิมเลยค่ะ คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่อยากเอาแป้งสีสีแปะแล้วค่อยรีดเนี่ย ห่อไส้เสร็จแล้วค่อยเอาแป้งสีสีมาแปะแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเนอะลองปรับดู นำขนมอัดลงพิมพ์แล้วกดออกมาเหมือนเดิมค่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบนะคะ ชอบแบบไหนทำแบบนั้นเนาะ ถ้าจะทำขายใส่กล่องสี่หลุมแบบนี้ก็โอเคอยู่นะ เจ้าขนมตัวนี้ค่อนข้างนุ่มนิ่มนะคะ เสียทรงได้ง่ายดังนั้น ถ้าจะขายโดยแบบส่งผ่านขนส่งต่างๆ อันนี้ป้าไม่แนะนำนะ ป้ากลัวว่ามันจะเละ ทำแล้วเก็บได้นานไหม ป้าทดลองเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดามาหนึ่งคืน เช้ามาชิมดูยังโอเคอยู่ค่ะ แต่นานกว่านี้ไม่ได้ทดลองไว้นะจ๊ะ แล้วถ้าไม่แช่ตู้เย็นล่ะป้า เก็บไว้ได้ไหม ทดลองเก็บนอกตู้เย็นหนึ่งคืน เช้ามามันไม่เสียแต่ว่าขนมมันดูไม่ค่อยสวยอะค่ะ สีแป้งมันดูเหมือนจะเข้มขึ้นยังไงไม่รู้ ถัดมาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งสูตรหรือสิบชิ้น น้ำใบเตยตีไปห้าบาท มันหวานญี่ปุ่นสามสิบบาท เกลือยี่สิบห้าสตางค์ น้ำตาลทรายหกสิบสตางค์ น้ำมันพืชสี่บาท แป้งข้าวเหนียวสี่บาท แป้งข้าวเจ้าหนึ่งบาทยี่สิบแปดสตางค์ แป้งสาลีอเนกประสงค์แปดสิบหกสตางค์ นมสดเจ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์ นมข้นหวานหนึ่งบาทสองสตางค์ สีผสมอาหารสองบาท รวมต้นทุนวัตถุดิบหนึ่งสูตรหรือสิบชิ้น ห้าสิบหกบาทยี่สิบหกสตางค์ หนึ่งสูตรทำขนมได้สิบชิ้น ถ้าหารออกมาแล้ว ต้นทุนวัตถุดิบขนมต่อชิ้นก็จะอยู่ที่ห้าบาทหกสิบสามสตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแต่ละคนไม่เท่ากัน แนะนำให้คิดด้วยตัวเองอีกที และในคลิปนี้คิดให้เฉพาะค่าวัตถุดิบตามรายการที่แสดงไว้แล้วเท่านั้น อะไรไม่ได้เขียนแปลว่าไม่ได้คิดให้ แล้วก็ยังไม่รวมค่าที่ค่าแรงค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟ ค่าถุงค่ากล่องค่าจีปาถะอื่นๆนะจ๊ะ ป้าป้าแล้วถ้าหนูจะขายขายกี่บาทดี แนะนำว่าให้ดูต้นทุนวัตถุดิบของตัวเองบวกค่ากล่องต่างๆ บวกค่าทุกอย่างให้หมดครบถ้วน บวกกำไรที่พอใจแล้วตั้งเป็นราคาขายได้เลยนะคะ อย่างถ้าเป็นป้านะคะ ถ้าใส่กล่องสี่ชิ้นแบบนี้เนี่ย กล่องหนึ่งป้าก็คงจะขายสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า บาท ถ้าเป็นป้านะคะ ซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องเชื่อที่ป้าบอกเนาะ คิดเองบวกกำไรเองแล้วตั้งราคาขายได้เลยจ้า เพราะว่าแต่ละคนก็พอใจในกำไรที่แตกต่างกัน รวมถึงต้นทุนวัตถุดิบก็แตกต่างกัน ขนมตัวนี้ทำไม่ยาก ต้นทุนไม่สูงแต่ว่าขั้นตอนมันเยอะใช้เวลาเยอะเปลืองแก๊สด้วย ดังนั้นคิดให้รอบคอบถี่ถ้วนก่อนตั้งราคาขายนะ เอาละค่ะ สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งนะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ